การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดจำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 บริหารงานโดยนางสาวปวีณาพุ่มพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถนนกระพาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจำรุง 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด 1 ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1 ห้อง คิดเป็น100% 1.2 สถานศึกษาจัดทางประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานจัดทางประกาศและมอบรางวัล 5 ครั้งขึ้นไป 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานโดยการ 1. กำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ภาพการเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติดของโรงเรียนวัดจำรุง 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามก อนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท ในรูปแบบกิจกรรมการเล่นกีฬาดนตรีศิลปะการฝึกอาชีพต่างๆ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และการจัดอบรมในสถานศึกษาและหน่วยงานภายนอกโดย1ปีการศึกษาจะจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อย่างน้อย 7 กิจกรรม ภาพกิจกรรมลูกเสือบูรณาการเรื่องโทษและพิษภัยจากยาเสพติด และกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีวันต่อต้านยาเสพติด ภาพกิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ภาพกิจกรรมค่ายคุณธรรม และกิจกรรมจิตอาสาการทำความสะอาดวัดโรงเรียนหมู่บ้าน ภาพกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนวัดจำรุง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของโรงเรียนวัดจำรุง ครูแดร่วมแก้ปัญหานักเรียน กิจกรรมกีฬากลุ่มนักเรียนในเทศบาลตำบลเนินค้อต้านยาเสพติด กิจกรรมวิถีพุทธ กิจกรรมห้องเรียนปลอดยาเสพติด กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง 2. มาตรการด้านค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ครบทุกคนครบทุกชั้นเรียน โดยสถานศึกษาจะออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและบันทึกข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษามีแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนทุกคน ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ คาทาส สถานศึกษามีแบบรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติด ในสถานศึกษาทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 3. มาตรการด้านรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานอื่น 5. รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาถ้านักเรียนมีพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมทางโรงเรียนก็ได้มีการประสานหน่วยงานของตำรวจมาช่วยในการพูดคุย เพื่อแก้ปัญหาให้กับนักเรียน 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ บันทึกให้คำปรึกษา 2. รายงานผลการดำเนินงาน จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และในคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัด ในสถานศึกษาได้จัดกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิต ไม่ให้นักเรียนมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข 1. ด้านสุขภาพอนามัยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัย การรับวัคซีนตามช่วงอายุให้บริการโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านจำรุง 2. ด้านจริยธรรมโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรม และจริยธรรมสำหรับนักเรียนได้แก่กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา 3. ด้านสังคม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม ได้แก่กิจกรรมสภานักเรียนเพื่อให้เห็นความสำคัญของวิถีประชาธิปไตย เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในการอยู่ร่วมกัน กิจกรรมจิตอาสาเพื่อให้รู้จักการเสียสละและช่วยเหลือสังคม 4. ฝึกอาชีพ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ ได้แก่การทำน้ำยาล้างจานการปลูกผักสารพิษ ในสถานศึกษาการเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ 1. มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องดังกล่าวตามข้อ 4 มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษาป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม 5. สรุปการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการ 3. กำหนดมาตรการการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ คณะกรรมการอำการ คณะกรรมการดำเนินคณะทำงานห้องเรียนสีขาว นโยบายโรงเรียนวัดจำรุง คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนิน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม โรงเรียนวัดจำรุงมีการจัดทำห้องเรียนสีขาว คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ระหว่างโรงเรียนวัดจำรุงกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำรุง ระหว่างโรงเรียนวัดจำรุงกับสายตรวจตำบลเนินคอสถานีตำรวจภูธรแกลง ระหว่างโรงเรียนวัดจำรุงกับผู้นำชุมชนบ้านจำรุง ระหว่างโรงเรียนวัดจำรุงกับโรงเรียนวัดถนนกระพาว ระหว่างโรงเรียนวัดจำรุงกับโรงเรียนวัดเนินทราย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ทั้งหมด 5 เครือข่าย โดยร่วมกันจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบำบัดรักษามีการดำเนินการอยู่เรื่อยไป ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีจะมีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ โดยรายงานผลตอนประชุมคณะครูทุกเดือน และเมื่อสิ้นสุด ระยะเวลาดำเนินงานตามแผนก็ให้จัดทำสรุปรายงานผล เพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปรายงานผลโครงการสถานศึกษาสีขาวภาคเรียนละ1ครั้งสรุปประเมินผลโครงการห้องเรียนสีขาวภาคเรียนละ1ครั้ง